สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหาเห็ดจ้า บอกตามตรงครั้งแรกในชีวิต เบิ่งเอาค่ะ จุปูจีปี หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก จุ่มเดียวนี่แหละค่ะ แปดดอก เดี๋ยวนี้คือหมานแท้ โอเคค่ะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิต ฮัลโหลเทส แปดดอกค่ะ กองจุนพูน โอเคค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ฝีมือเก็บเอง โอเค ฝีมือตัวเองเก็บเห็ดวันนี้ จุ่มเดียวสิบดอกจ้ะ พ้ออีกสองดอกสุดท้าย